ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ กราบ ต่อไปพุทธชัยมงคลคาถา Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ
atiandhabhūtaṃ,
paññāpadīpajalito jitavā munindo, jitavā munindo, tantejasā bhavatu te rāni. Visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, Yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. พุทธชัยมงคลคาถานิฏฐิตา จบพุทธชัยมงคลคาถา ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธิ ณ โพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสพหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมขลประทัง รุมพลพหลพยุหปาน สมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญระมาเลืองมาลายสูญ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรม
วิธิกูล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามา
มิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมี
อริวิเศษ พลเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตปราณ อาริแม้นมุนินทร
กรณียเมตตปริตร